ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง อยู่ห้องเช่าพี่น้องเอ้ย มันตอนนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นกระสอบข้าวสารพี่น้อง มาเอามาฝากอันป้าของน้องป้าเนาะ แม่นบ่วะ ของน้องป้า น้องนำโชค
น้องสาวของป้านำโชค
น้องสาวป้านำโชค แต่ว่าป้าน้องนำโชคมันอยู่สหรัฐ อันนี้น้องลาวอยู่เวียงจันทน์ สหรัฐอเมริกา เฮาก็เลยเอาข้าวสารมาฝากเพิ่นเนาะ จักหน่อย
บ่หลายดอกพี่น้อง เอามายาก
น้อยบ่หลายพี่น้อง ก็ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง ครึ่งสอบน้อยพี่น้อง มันมายากเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิเข้ามาเอาพี่น้อง เพิ่นโทรมาถาม ตอนนี้เฮาอยู่ไส เพิ่นว่า ทางนี้ก็บ่ฮู้คือกัน จักเขาเอิ้นว่าอิหยังแถวนี้นะ มีแต่ว่าห้องพักอินดี้บ่ นี่พี่น้อง สิเป็นห้องพัก
แอน
แอนดี้บ่ นี่พี่น้อง สิเป็นห้องพักแบบนี้พี่น้อง ที่เฮาพักอยู่นะพี่น้อง
เจ้าก็บ่ย่างไปถ่ายอัน อู้เนาะ บอกลาวเฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็น ห้องก็หลายเติบเด้อพี่น้อง ห้องเป็นชั้นลุ่มก็มีพี่น้อง ชั้น ตัวนี้จะห้องเขาเฮ็ดใหม่ตัวนี้นะ
แม่นบ่
กำลังเริ่มเฮ็ดใหม่ห้องนี้นะ ห้องคือเฮือนนี่งามตัวนี้ ตัวนี้ห้องเป็นตึกแถว คืนละ 60,000 กีบ เป็นวันก็วันละ 100 กว่าบาท 170 บาท ประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้องสาวพี่
ป้า
โอ้ น้องสาวป้า
ป้านำโชค
ป้านำโชค เดี๋ยวหน่อยเพิ่นมาเอาข้าว
เอาง่ายๆ ก็น้องสาวของเอื้อยฮักข้างนี้
เอื้อยฮักเขาคือเก่าเนาะ เอื้อยฮักบ่าวผู้ไทยกับสาวการ์ตูนคือเก่า น้องสาวเอื้อยฮักของสาวการ์ตูนกับบ่าวผู้ไทยแหละ เพิ่นสิมา จักเพิ่นจะเอาหยังมาให้นะพี่น้องเอ้ย บางทีก็เพิ่นสิมีของมาให้เฮา เฮาก็มีข้าวสารให้เพิ่นนำนี่พี่น้อง เพิ่นโทรมาถามเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเพิ่นเข้ามาจักหน่อยนะพี่น้อง ถ้าลุ้นถ้าชมนำกันว่าสิเป็นจั่งใด
ติดบ่จั่งใด
แม่น
กวดคืนอีก เมื่อเสียเวลา
แม่น มันไกล
เออ เฮาต้องได้รอมันก่อนจักมื้อสองมื้อ ว่าเบิ่งอาการมันก่อน
ก็แม่น อันนี้ก็จะเป็นน้องของเอื้อย เอื้อยน้ำทิพย์เนาะ
มานี่ มานี่ มาพี่เลย มาพี่เลย บ่ให้พี่
น้องน้ำทิพย์
ตรวจเลือดมื้อเช้ายังบ่หาย
เอา
เพิ่น
มีเลือดละสิ
แม่ก็เข้ามา เออ เบิ่งกล้องเข้าไปนะ ฮอดแล้วเด้อ
ฮอดแล้ว เพิ่นเอาของมาให้อะ
เอาแนวกินมาให้
แนวกินมาให้นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งแนวกินก่อน มีแนวกิน เพิ่นเอาแนวกินมาให้เรื่อยๆ เด้อ มีทั้งติบข้าวข้างในเนาะ หลายอย่าง หลายอย่างเฮาก็ได้
ได้ข้าวมาให้หน่อยหนึ่ง มันถือมายาก
มันนั่ง ข้าวมาหน่อยหนึ่ง
ข่อยฮู้ ฮู้ เจ้าเขาบ่
แล้วก็บ่ให้
เพิ่นบ่อยากให้มาดอก ใส่รถพลังมาก็ลำบากแล้ว
นั่งรถมากับลูกชายก็บ่ได้นอนหมดคืน นอนซ้ำบ่ได้นอน
ซ้ำบ่ได้นอนซ้ำ
นั่นรถมันเต้น
เต้นอันนี้เหรอ
เดี๋ยวผมอยู่
อันนี้น้องเพิ่น เพิ่นอยู่เวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย แต่เอื้อยลาวอยู่สหรัฐ อยู่ประเทศนอก เพิ่นเลยให้ซื้อข้าวมาฝาก
เออ
สาวการ์ตูนกับบ่าวไทยเนาะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อ ไกลอีหลี เฮาบ่เคยมาเนาะ ป๊าด นั่งรถจนเมื่อย
ว่านี่ ห้วย 8 ชั่วโมงบ่ ขี่รถ
ออก
ขึ้นจาก
2 ทุ่มครึ่ง มาฮอดพี้ตี 5 ครึ่ง
5 ตีครึ่ง
ออกจากสวรรค์มาก็ 8 ชั่วโมงนะ
ประมาณนี้แหละ ประมาณ 8 ชั่วโมงคือเราเอาแล้ว
แล่นกลางคืนเนี่ยนะ เขาแล่นกลางเว็นหินซ่า
มันฮ้อนเนาะ
เอาใส่กลางคืนเขาแล่นเลย เขาบ่ได้จอดให้เฮานะ มีแต่จอดเข้าห้องน้ำได้แล้ว
จอดแต่เข้าห้องน้ำอย่างเดียวเนี่ย
แม่เขาปั๊มน้ำ
สามเทื่อ
จอดสองบ่อน
สามเทื่อบ่ได้ เข้าห้องน้ำอย่างเดียว
ใช้ค่ารถแสนเท่าไหร่
120,000
เด้
เพราะนั้นมีรถคันเดียวนะ
เตียงนั่งหรือเตียงนอน
เตียงนอน
มันแบบบ่ได้เสียค่าปาน เสียแต่ค่าใช้จ่ายมันนี่
ค่านั่นค่านี่ซื่อๆ
ยาสมมุติว่าตัวถูกเขาก็บ่จ่าย ตัวแพงเขาจ่าย
ก็แม่น แต่แพงนะจ่าย แม่นๆ
ก็มีตัวหนึ่งหัน มีช่วงหนึ่งหัน มีช่วงหนึ่งหัน มันมีพวกว่าช่วยเหลือนะ
โดย
ศูนย์ของเขาเลย
โดย
คนมาแต่ละแขวงแต่มาหลายคน มันมีพวกเชี่ยวชาญ พวกเชี่ยวชาญมาจากต่างประเทศ
โดย
เขาสิมาเฮ็ดเอง
เขามาเฮ็ดเองเนาะ
ช่วยเหลือเด้
โดย
ว่ามีอันโฮงหมอ โครงการฟรี
โครงการฟรีและโครงการของต่างประเทศ มันเป็นโครงการของโครงการช่วยเหลือล้า
โควิดเบิดก็บ่เบิดจักเทื่อ
โอ้ย ไปทางหมดโควิดนะ
บ่หมดแล้วเนาะ
หมดดอก ทุกมื้อยอมเลย
แฮงมา มาแฮงเพิ่ม
ไปถ่ายหมด บ่ได้อยู่บ่ได้กินจังเลย
มันแฮงเพิ่ม
แม่อยากพักผ่อนอยากนอนก็ไปนอน
ดื้อเหรอ ดื้อกะด้อ
ห้องก็แต่สิไล่หนีแต่ห้องแล้ว
เขาเจาะเลือดสามเทื่อยังบ่ให้ เขายอม หมอยอม
มันบ่ได้เลือดเนี่ย บ่ถืกเส้นเลือด
ซื่อๆ อยู่
บ่มีย่านเลย จอบ่มีให้
บ่ เลียวเบิ่งเขาอีก เลียวเบิ่งเขาอีก
เออ
บ่ยอม แพทย์เอายอมแล้ว ปกติเด็กน้อยเข้าไป
ให้ว่าว่า โอ้ดอก
อันนี้หาซักยาสองมื้อนี่
เนาะ ไข้ ไข้ขึ้น
ไข้นั่นน่ะ ยานะ
โดย โดย เออ ใส่ไข้ยาเนาะ
ยาเข็มสาม
เข็มสาม โดย
โดย ว่าไข้มันหนาว หนาว
แม่น เขาเว้าอยู่อันเข็มสามนะ ไผก็ไข้เด้
โอ้
มันแฮงเข็มสามเขาเว้าอยู่
คัดอยู่กระดูกกระเดี่ยว
โดย
ข้อมือออกฮ้อน
โอ้ โดย โดย
ออกฮ้อนออกปวดตามข้อมือข้อกระดูก
โดย
โอ้ย มัน
เพิ่นก็
กระจอง
เอื้อยเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าเฮือนใกล้กันเนาะ เพิ่นว่าเนาะ เฮือนเอื้อยก็อยู่ใกล้โฮงหมอโอสถแล้วเพิ่นว่า โทรมา
ไปจนเพล ไปมาจนเที่ยง ไป
คือว่าใกล้ออกจากไปหา
ไปนี่
อยู่ใกล้ เดี๋ยวเพิ่นบัดมื้อวันอาทิตย์จั่งไป แล้ว
จั่งไป
เพิ่นว่ามีห้องอัน บัดคันห้องรวมแล้วบ่ได้เสียเงิน เพิ่นว่าคันห้องส่วนโตน่ะเสียเงิน แล้วแต่
เฮาก็อยู่ห้องส่วนตัวพุ้นแหละ ไคกว่าเนาะ
ส่วนตัวก็มันมีอยู่ อย่าง 70-80 ก็มี
คันรวม
หรือว่า 100,000
คนส่วนหลายเนาะ
100,000 อาศัยแม่นพี่น้องเขาไปหาบ่มัน
คันบ่มีโควิดคือตะกี้หั้นรวม เฮาก็รวมแหล้วเนาะ
แม่น
อันนี้มันมีโควิด
บ่อยากให้รวมนั่นแหละ
มั่วสุม มั่วกันเลยเนาะรวม
เอาง่ายๆ เลยคือนั่นแหละเนาะ
เฮาย้านเพิ่น เพิ่นก็ย้านเฮา
เป็นแบบอยู่งานบ่ติดโควิดไปหมอว่าติดติดหมอ
แม่น
นี่ เอาเลยนะ
อันนี้ก็ติดมื้อละเป็นเท่าใดแล้ววะ มื้อละพัน
ว่าเดี๋ยวนี้มื้อหนึ่งพันปลาย
พันปลายพุ้น
เพราะนครหลวงมื้อหนึ่ง
โดย โดย มันเมืองใหญ่ เมืองใหญ่
นครหลวง
เมืองใหญ่เนาะ
มื้อนะ บ่ได้ว่าสิลง
ทุกมื้อบ่มีรถนะ มีแต่ขึ้น ตายทุกมื้อ
เพิ่นก็ดื้อเด้
มันดื้อ โอ้ย เว้าบ่ต้องห่วง
หลานข่อยปีปลาย
โอ้ เพิ่นแปลงแล้วแฮงสิเว้าคักแหละ แจ้ง แฮงแจ้งคัก
โดย โดย แฮงสิเว้ากากเนาะ
เนาะ
11 เดือนน้อยๆ หนึ่ง 11 เดือนก็มื้อหนึ่ง
อันนี้ใหญ่
หลาน 2 ปีแล้วยังเว้าบ่เป็นนั่นนะ
บ่เป็นบ่ของเจ้า อ๋อ บ่เป็นเนาะ
มีแต่
เออ
ดื้อ ดื้อหักแล่นเด้
โดย อ๋อ
ดื้อหักแล่นไป เออ แล่นคุบเลย
เออ
อันนี้ฮู้จักยังว่าฮู้จักลมนี่แหละ
เออ
เป็นนำพ่อกับแม่เขา
ไปโฮงหมอแล้วจังสิโทรหาอีกบาดหนึ่ง
โดย โดย
โทรหาเด้อ
โดย โดย ขอบใจหลายๆ
เป็นจังได๋เป็นไรโทรหา
โดย โดย ขอบใจหลายๆ ที่ได้ของฝาก
เออ อ้าว อยู่ดี อยู่ดีมีแฮง
แฮง
อันนี้เข้าห้องนี้
ยากอีกเนาะ ยาก ยากพวกมาส่งให้นะ โอ้ย โหดแล้วเนาะ
มื้อหน้าเมือพุ้นแหละ สิเมือหลิ้นนำเด้อ สองคนน่ะ
โดย โดย
มันอยู่บ่ไกลกันดอก ในเมืองพุ้นน่ะ
บ่ไกลดอก ก็บ่ไกล ใกล้ๆ หนึ่ง ไกลคนละทีป
อันนี้ 500 600 กิโลเลย
โดย
ออกจากบ้านผมจะมาแต่สองคนมา
แม่นอยู่
ฮอดพี่ตกอยู่ 600
600 เนาะ
แม่น
ว่า แม่เว้าเป็น คันพ่อเว้าบ่เป็น พ่อเว้าบ่เป็นนะพ่อนะ
คันพ่อหันบ่ค่อยเว้า คันแม่น่ะเว้าดุ
เว้าหลายโพดแม่
คือกัน
เดี๋ยวสิน้อยแม่เอาให้กินลูก
ข่อยบ่ปานใด
โดย
อย่า
แม่นอยู่
บายบาย
โดย โดย ขอบใจหลายๆ เด้อ บายบายลุงเนาะ เออ เออ
ตึ้ง
คนบ่ย้านคน
คนบ่ย้านคนเนาะเฮ็ด
เอา กลับก่อน กลับก่อน
เด้อ สบาย
เอา
ขอบใจหลายๆ
บาย
ขอบใจคือกัน
เดี๋ยวโทรหา
เด้อ โอ้ย
เดี๋ยวโทรหา โทรหา
หันสิเอาให้หลายอยู่ อันนี้บัดรถเมล์
โอ้ย
อันนี้ก็น้องของเอื้อยฮักเอามาฝาก มีหมากเกี้ยงพี่น้องโลหนึ่ง หมากเกี้ยง แล้วก็มี จักคืออิหยังอันนี้นะ เนียนมะเขือพี่น้อง แม่นแต่ว่ามีมะเขือ เม็ดมะเขืออยู่ บ่แม่นคือมีทั้งเห็ดนำใด ซุปมะเขือ แล้วก็มีปิ้งพี่น้อง ปิ้งฟรายนี่พี่น้องเอ้ย น้องของเอื้อยฮักมาฝาก ลาวอยู่ในเวียงจันทน์ ในไกลโฮงหมอมโหสถนี่เนาะ มีข้าวติ๊บหนึ่ง
แต่ตอนนี้เฮาบ่ได้พักอยู่ใกล้โฮงหมอดอก
ตอนนี้เฮาบ่ได้พักอยู่ใกล้ๆ เพิ่นว่าคือบ่โทรไปบอกเอื้อยเพิ่นว่า จั่งอยู่ใกล้ๆ เพิ่นว่า เฮามาพักอยู่ไกลๆ เนาะ พู้นแหละวันอาทิตย์เฮาสิออกไป เฮาสิไปพักอยู่แถวใกล้โฮงหมอเนาะ บางทีเฮาสิได้พักโฮงหมอแหละ เพราะน้องโชคสิผ่าตัดมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง ก็ขอขอบใจน้องฮักเอื้อย เว้าก็บ่ค่อยอันนั้นพี่น้อง เจ็บคอเด้ น้องฮักเอื้อยเด้อที่
ขอบใจน้องของเอื้อยฮัก
เออ ขอบใจน้องของเอื้อยฮักหลายๆ เด้อที่มาส่งกับข้าวให้เฮาเนาะ ขอให้น้องฮักเอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อ
น้องฮักเอื้อย น้อง
น้องฮักเอื้อย เขาว่าถืกอยู่
บ่
เดี๋ยวนี้เขาว่า
น้องของเอื้อยฮัก
น้องของเอื้อยฮักเนาะ น้องของเอื้อยฮัก ก็ขอให้น้องของเอื้อยฮักอยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสู่มีเนาะ ได้ส่ำนี้พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สบายดี เว้าก็ผิดๆ พลาดๆ เนาะ